มาต่อกันที่เรื่องราวของเครื่องสำอางกันบ้างค่ะ หลังจากที่แบรนด์เครื่องสำอางสุดฮอตอย่าง MAC Cosmetics เมื่อปลายปีที่แล้วนะคะ ได้มีการประกาศให้ลิซ่าและลลิษามโนบาล สมาชิกชาวไทยของเกิร์ลกรุ๊ปวง BLACKPINK ขึ้นแท่น Global Brand Ambassador โดยลิซ่าค่ะถือว่าเป็นไอดอล K-pop คนแรกที่ได้รับเลือกให้ดำรงตำแหน่งนี้ ล่าสุดก็มีการประกาศนะคะ โดยทางแบรนด์ว่าให้อีก สอง โมเดลมาทำหน้าที่โปรโมทแคมเปญลิปสติกในแดนกิมจิเกาหลีใต้ ซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ แต่ว่าเป็นแทยังแล้วก็ฮวียอง สอง member สุดฮอตแห่งบอยแบนด์วง เอส เอฟ ไนน์ บอกเลยได้เลยนะคะว่าเห็นภาพโปรโมทแล้วเปรี้ยใจแม่ยกวงนี้มากมายเลยทีเดียวค่ะ สำหรับเครื่องสำอางของ MAC Cosmetics ก็ก่อตั้งโดยแฟรงค์ ทอสคัน แล้วก็แฟรงค์ แองเจโล เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ที่โตรอนโตในประเทศแคนาดา ด้วยความโดดเด่นในเรื่องของคุณภาพของผลิตภัณฑ์แล้วก็เฉดสีที่หลากหลาย รวมไปถึงความทนทานก็เลยให้ทำให้เข้าไปอยู่ภายใต้เครือของ Estée Lauder ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ก่อนที่จะย้ายสำนักงานใหญ่ไปยังมหานครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา โดยชื่อแบรนด์ MAC นั้นย่อมาจากคำว่า Makeup Artist Cosmetic ซึ่งแปลตรงตัวเลยก็คือเครื่องสำอางเพื่อสร้างสรรค์ศิลป์ในงาน Makeup การแต่งหน้านั่นเองค่ะ ใช้ brand ambassador แต่ละคนนะคะ ก็เห็นได้เลยว่าตอนนี้กำลัง target ไปที่เกาหลีใต้รวมถึงภาคพื้นเอเชียด้วยค่ะ